สวัสดีจ้าทุกคนมื้อนี้ก็มาพบกับ EP สอง นะคะ คลิปทำความสะอาดบ้านค่ะมื้อนี้แม่ออมนะคะจะมาทำความสะอาดบริเวณหน้าบ้านโต๊ะเคาน์เตอร์กาแฟนะคะ ซึ่งเมื่อก่อนออมขายกาแฟอยู่ในเมืองนะคะจำนวน เจ็ด ปี หลังจากนั้นก็บ่ได้ต่อสัญญาก็ย้ายกลับมาอยู่บ้านแบบถาวรนี่แหละค่ะเดี๋ยวออมจะมาถ่ายบริเวณหน้าบ้านก่อนที่จะทำความสะอาดให้ทุกคนเบิ่งก่อนนะคะ ว่าจะเป็นจั่งใดแหน่มีการเปรียบเทียบกันนะคะก่อนหลังที่จะทำความสะอาด อันดับแรกนะคะออมก็จะเริ่มต้นจากการทำความสะอาดด้านบนก่อน นั่นก็คือปัดหยากไย่ก่อนนะคะ และมุมหน้าต่างตรงนี้เราก็จะเปิดออกมาทำความสะอาดค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะถือว่าโดนแล้วที่เราบ่ได้ทำความสะอาดเราก็จะเริ่มต้นจากส่วนบนก่อนนะคะ ปัดไปเรื่อยๆค่ะ ตอนนี้นะคะอาจจะบ่ได้เห็นการเปลี่ยนแปลงอิหยังมากมายค่ะ เดี๋ยวตอนจบนั่นล่ะค่ะต้องติดตามชมนะคะให้จบคลิปเลยค่ะ และขั้นตอนต่อไปนะคะ หลังจากที่ปัดหยากไย่เสร็จแล้วนะคะออมก็จะลากสายยางมาฉีดน้ำแบบนี้ทำความสะอาดบริเวณพื้นนะคะ และตู้เย็นที่เห็นอยู่นั่นก็คือตู้เย็นบ่ได้เสียบปลั๊กนะคะ ทุกคนบ่ต้องเป็นห่วงนะคะ หลังจากที่ฉีดพื้นเสร็จแล้วเราก็ไล่มาตรงบันไดค่ะ และบริเวณคิ้วบันไดตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นร่องลึกเราก็เน้นแหน่จักหน่อยค่ะ หลังจากที่ฉีดน้ำเสร็จแล้วนะคะเราก็ใช้ไม้ม็อบดันฝุ่นของเรานี่แหละค่ะ มาในการทำความสะอาดนะคะเราเอาผ้าแห้งนะคะ ค่อยๆเช็ดแล้วก็รีดน้ำออกนะคะ ตรงนี้ก็อาจจะบ่ได้แห้งมากมายจนสนิทนะคะ เพราะว่ามันเป็นน้ำจำนวนหลายค่ะเราเอาก็แค่พอหมาดๆก็พอค่ะ แล้วก็มาเช็ดตรงบันไดออกนะคะ หลังจากนั้นเราก็สิย้ายมาบริเวณเคาน์เตอร์กาแฟค่ะ ในขณะที่ทุกคนนะคะเบิ่งออมทำความสะอาดบ้านไปเพลินๆนะคะ เดี๋ยวออมจะมาเล่า story การเป็นแม่ค้าร้านขายกาแฟให้ทุกคนฟังค่ะ โดยจุดเริ่มต้นตอนนั้นของออมนะคะออมก็หาพื้นที่เช่าเพื่อที่จะเปิดร้านขายโทรศัพท์มือถือค่ะ แล้วก็สักพักหนึ่งนะคะก็มีคนมาขอเช่าหน้าร้าน เพื่อที่จะเอาซุ้มกาแฟมาตั้งขายค่ะแรกๆนะคะเพิ่นก็จ่ายค่าเช่าเราดีอยู่ดอกค่ะ หลังๆมานะคะก็เริ่มเลตเริ่มช้าออมก็เลยว่าเอาจั่งซี้ซะคันซั้นข้อยสิเซ้งร้านเจ้าซะเพื่อที่จะขายเองนะคะเพิ่นก็เลยเซ้งให้นะคะจำนวนเงินจำนวนก็บ่น้อยเลยเดะค่ะ แต่ว่าเขาสอนแค่วิธีการชงให้เราแต่ว่าในส่วนครีมนั้นเราก็ยังไปซื้อเขาหลังๆก็เริ่มซื้อบ่เปิดร้านแหน่แล้วก็หาซื้อยากเอาไปเอามาออมก็ต้องมาเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่อีกครั้งค่ะ ก็คือต้องมาปรุงครีมเอง หัดเฮ็ดเองชงเอง จนว่าเข้าที่นะคะ หลังจากนั้นก็เทิงขายกาแฟนะคะ และเทิงขายโทรศัพท์เฮ็ดเองทำเองคนเดียวค่ะ เพราะว่ารายได้เรานะคะก็บ่ได้มากพอที่เราจะไปจ้างลูกน้องมาช่วยค่ะ อันใดที่เราเฮ็ดเองได้เราก็เฮ็ดเองนะคะ บางเที่ยแม่ก็จะขับมอเตอร์ไซค์นะคะ เข้าไปในเมืองเพื่อที่จะไปช่วยเราขายบ้าง แต่ว่าก็บ่อยากให้แม่ลำบากต้องขี่รถเข้าไปเองซึ่งมันอันตราย อันใดที่เราพอเฮ็ดเองได้เราก็เฮ็ดเองค่ะ story ยังบ่ทันได้จบเพียงเท่านี้นะคะ จากที่ขายโทรศัพท์ก็ว่าขายดีอยู่ช่วงหนึ่ง ทีนี้ก็เริ่มมาว่ามีการโทรศัพท์แจกฟรียกเลิกใช้ สองจี เริ่มมาเป็น สามจี เริ่มแจกกันหลายขึ้น บัดทีนี้เราก็ได้รับผลกระทบ เพราะว่าร้านของเราก็เพียงแค่ร้านน้อยๆเท่านั้นบ่ได้สู้ร้านใหญ่เขาได้ แต่ว่าออมก็เฮ็ดไปสู้ไปคือเก่าหั้นล่ะค่ะ หลังจากนั้นเราขายเครื่องโทรศัพท์ออกหมดแล้วนะคะก็จ่งไว้แต่อุปกรณ์เสริม เติมเงินโทรศัพท์ออนไลน์นะคะ ยิ่งเรานะคะอยู่หน้าโรงเรียนก็ถือว่าได้เติมเงินดีคือกันค่ะช่วงนั้น แล้วหลังจากนั้นนะคะออมก็มาเน้นขายกาแฟค่ะ ตอนนั้นก็มีรายได้ค่ะพอเลี้ยงชีพได้อยู่คือกัน แต่หลังจากนั้นสักพักนะคะบัดทีนี้ก็เกิดมีคู่แข่งค่ะ มาหลายคักบัดทีนี้ร้านกาแฟมีอยู่ซุมุมซุแกเลย จักลูกค้าสิซื้อร้านไผแหน่ก็เฮ็ดให้ร้านเรานะคะ ได้รับผลกระทบนะคะยอดขายก็ตกลงไป มันก็เป็นการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งหนึ่งค่ะ ครั้งยิ่งใหญ่เลยทีนี้ออมก็เลยคิดว่าจะต้องเปลี่ยนแปลงแล้วเราก็เลยเป็นกาแฟแบบร้านนั่งชิลนะคะ ทีนี้ก็ติดแอร์ให้ลูกค้าได้นั่งเย็นสบาย แล้วก็มีกาแฟสดเพิ่มขึ้นมาค่ะก็ลงทุนเพิ่มไปอีก ช่วงแรกๆก็ขายดีอยู่ค่ะ หลังๆมาก็เริ่มโอ้ยเศรษฐกิจก็บ่ดีปานใดบัดทีนี้ก็มาพ้อวิกฤตอีกน้ำท่วมร้านบัดนี้ปี หกสิบสองน้ำท่วมเมืองร้อยเอ็ดบอกเลยว่ากระจกนี่แตกหมดร้านนี่เละหมดเฮ็ดให้ออมก็ต้องโอ้ยคิดยากนะคะแล้วก็เลยกลายเป็นว่าบ่ต่อสัญญาร้านเลยค่ะหลังจากนั้นก็เลยกลับมาอยู่บ้านอย่างถาวรก็เลยได้มาเป็นแม่บ้านอย่างเต็มตัวนี่แหละค่ะดูแลลูกดูแลสามีดูแลลูกๆอีกห้าตัวดูแลบ้านไปนำนะคะนี่แหละค่ะ story ชีวิตของออมมันบ่ง่ายเลยเด้อค่ะ นี่แหละค่ะสำหรับผู้ใดนะคะที่ชื่นชอบในตัวออมและก็บ้านมะหมาสามขาของเราอย่าลืมกดติดตามให้แหน่เด้อค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ